ความลึกลับ นิทานเรื่องเล่า ความมืด ประวัติศาสตร์ น่าขนลุก ความน่ากลัว ยินดีต้อนรับสู่เรื่อง ปราสาทอาโอบะ ตำนานวิญญาณที่ไม่สงบ ในเมืองเซนไดของญี่ปุ่น มีปราสาทเก่าแก่ชื่อว่า ปราสาทอาโอบะ ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงซึ่งมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองได้อย่างชัดเจน ปราสาทนี้สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 17 โดยท่านดาเตะมาซามุเนะ ผู้นำที่มีอำนาจและเกียรติยศ ปราสาทอาโอบะมีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองและความมั่นคงของเมืองเซนได ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม และมีความสงบเงียบและเป็นที่พำนักของวิญญาณที่ซ่อนเร้น เรื่องราวของวิญญาณที่ไม่สงบในปราสาทนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่สามารถอธิบายได้และเป็นที่สนใจของผู้คนที่มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก ตำนานเริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามสมัยเอโดะ ปราสาทอาโอบะเป็นศูนย์กลางของการปกครองและการต่อสู้ มีการเสียชีวิตของนักรบมากมายในสนามรบและในกำแพงของปราสาท วิญญาณของนักรบเหล่านี้ไม่สามารถหาความสงบสุขได้และยังคงวงเวียนอยู่ในปราสาท บางคนเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงฝีเท้าของนักรบในยามค่ำคืน ท่านดาเตะมาซามุเนะ ผู้นำของเซนได เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างปราสาทอาโอบะขึ้นมา เขาเป็นนักรบที่กล้าหาญและมีความสามารถในการวางกลยุทธ์ ท่านดาเตะมาซามุเนะ เป็นที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกัน ความขัดแย้งและการสู้รบที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นทำให้ปราสาทกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการเสียชีวิต ปราสาทอาโอบะตั้งอยู่บนเนินเขาสูงที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่งดงาม มีป่าไม้เขียวขจีและดอกซากุระที่บานในฤดูใบไม้ผลิ ปราสาทนี้มีความสวยงามและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม ทิวทัศน์ที่มองเห็นจากปราสาททำให้ผู้มาเยือนรู้สึกผ่อนคลายและสงบสุข แต่ในขณะเดียวกัน ความเงียบสงบนี้ก็มักจะถูกทำลายด้วยเสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากที่ไม่สามารถอธิบายได้ ปราสาทอาโอบะมีห้องหลายห้องที่เปิดให้ผู้มาเยี่ยมชมเข้าชม แต่ละห้องมีการตกแต่งอย่างสวยงามและเก็บรักษาประวัติศาสตร์ของปราสาทไว้ ภายในปราสาทมีโถงใหญ่ที่ใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญและการประชุมของผู้นำในอดีต นอกจากนี้ยังมีห้องพักส่วนตัวของท่านดาเตะมาซามุเนะที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้นำในสมัยนั้น มีการพบเห็นวิญญาณในปราสาทอาโอบะหลายครั้ง บางคนเห็นภาพเงาของนักรบที่เดินไปมาในห้องต่างๆของปราสาท บางคนเล่าว่าเห็นผู้หญิงที่สวมชุดกิโมโนโบราณยืนอยู่ที่ระเบียงของปราสาท วิญญาณเหล่านี้มักปรากฏตัวในเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดและทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความหนาวเหน็บ นักท่องเที่ยวและผู้ที่มาสำรวจปราสาทหลายคนเล่าว่าพวกเขารู้สึกถึงความไม่สงบและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้บางคนรายงานว่าพวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อหันไปดูกลับไม่พบอะไรเลย ในคืนหนึ่ง ขณะที่นักท่องเที่ยวคู่หนึ่งเดินเข้าไปในห้องที่เชื่อว่าเป็นห้องพักของท่านดาเตะมาซามุเนะ พวกเขารู้สึกถึงความหนาวเหน็บและได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อพวกเขาถ่ายรูปห้องนั้นและตรวจสอบรูปถ่าย กลับพบว่ามีภาพเงาของคนที่ไม่เคยอยู่ในห้องปรากฏในรูป พวกเขารู้สึกหวาดกลัวและรีบออกจากห้องนั้นทันที นอกจากการพบเห็นวิญญาณแล้ว ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นในปราสาทอีกมากมาย นักท่องเที่ยวและนักวิจัยที่มาสำรวจปราสาทต่างรายงานเหตุการณ์ที่น่าขนลุก เช่น การได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบในห้องที่ไม่มีคนอยู่ การเห็นประตูและหน้าต่างเปิดปิดเอง และการรู้สึกถึงแรงกดดันและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ วันหนึ่ง นักท่องเที่ยวคู่หนึ่งได้มาสำรวจปราสาทอาโอบะในช่วงเย็น เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นห้องพักของท่านดาเตะมาซามุเนะ พวกเขารู้สึกถึงความหนาวเหน็บและได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขาตัดสินใจถ่ายรูปห้องนั้นและพบว่ามีภาพเงาของคนที่ไม่เคยอยู่ในห้องปรากฏในรูป อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับนักวิจัยที่มาทำการสำรวจปราสาท พวกเขาใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อวัดพลังงานและการเคลื่อนไหวในพื้นที่ ในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังติดตั้งอุปกรณ์ในห้องหนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณ พวกเขารู้สึกถึงแรงกดดันและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ อุปกรณ์ที่พวกเขาติดตั้งเริ่มทำงานอย่างไม่ปกติและจับภาพการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทานากะฮิโรชิ นักสืบลึกลับที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นได้รับการร้องขอให้มาสืบค้นเรื่องราวของวิญญาณที่ปราสาทอาโอบะ ฮิโรชิมีความเชี่ยวชาญในการสืบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและมีประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากับวิญญาณมากมาย ฮิโรชิเริ่มการสืบสวนด้วยการศึกษาประวัติศาสตร์ของปราสาทและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เขาพบว่ามีเหตุการณ์การสู้รบและการเสียชีวิตของนักรบจำนวนมากที่อาจเป็นสาเหตุของการเกิดวิญญาณที่ไม่สงบ ฮิโรชิได้สัมภาษณ์ผู้ที่เคยพบเห็นวิญญาณและเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฮิโรชิได้พบกับยามาดะคาซูมิ นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาทอาโอบะ ยามาดะได้เล่าเรื่องราวและตำนานต่างๆเกี่ยวกับปราสาทให้ฮิโรชิฟัง รวมถึงเหตุการณ์การสู้รบและความเจ็บปวดของนักรบที่เสียชีวิตในสงคราม ฮิโรชิใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการสืบสวนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในปราสาท ฮิโรชิเริ่มการสำรวจปราสาทในช่วงเวลาค่ำคืน โดยใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพื่อวัดพลังงานและการเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างๆของปราสาท เขาเดินเข้าไปในห้องที่เชื่อว่าเป็นห้องพักของท่านดาเตะมาซามุเนะ ซึ่งเป็นห้องที่มีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณมากที่สุด ขณะที่ฮิโรชิกำลังตั้งอุปกรณ์เพื่อบันทึกพลังงานและการเคลื่อนไหว เขารู้สึกถึงพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้และได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากด้านหลัง เมื่อเขาหันกลับไปดู เขาเห็นภาพเงาของนักรบที่ยืนอยู่ในเงามืด วิญญาณนั้นดูเหมือนจะจ้องมองเขาและเคลื่อนไหวไปมาอย่างเงียบๆ ฮิโรชิพยายามทำการสื่อสารกับวิญญาณโดยใช้เทคนิคการสื่อสารทางจิตวิญญาณที่เขาเคยใช้มาก่อน เขาพบว่าวิญญาณของนักรบต้องการหาความสงบสุขและต้องการสื่อสารกับผู้ที่สามารถช่วยพวกเขาได้ ฮิโรชิใช้เวลาในการสื่อสารและทำพิธีกรรมเพื่อช่วยวิญญาณให้หาความสงบสุข ฮิโรชิได้เรียนรู้ว่าวิญญาณเหล่านี้มีความผูกพันกับปราสาทและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เขาพยายามใช้ความรู้และประสบการณ์ของเขาในการสื่อสารและสร้างความสงบสุขให้กับวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในปราสาท ในคืนหนึ่ง ขณะที่ฮิโรชิกำลังสืบสวนห้องหนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณ เขารู้สึกถึงแรงกดดันและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ อุปกรณ์ที่เขาติดตั้งเริ่มทำงานอย่างไม่ปกติและจับภาพการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฮิโรชิตัดสินใจทำพิธีกรรมเพื่อสื่อสารกับวิญญาณและช่วยพวกเขาหาความสงบสุข หลังจากที่ฮิโรชิทำพิธีกรรมเพื่อช่วยวิญญาณ ความสงบสุขกลับคืนสู่ปราสาทอาโอบะ ผู้คนที่มาสำรวจและเยี่ยมชมปราสาทรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงและความสงบที่กลับมา ปราสาทอาโอบะกลับมาเป็นสถานที่ที่มีความงดงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอีกครั้ง ฮิโรชิพบว่าการเกิดวิญญาณที่ไม่สงบในปราสาทอาโอบะเกี่ยวข้องกับความเสียใจและความเจ็บปวดของนักรบที่เสียชีวิตในสงคราม เขาใช้ความรู้และเทคนิคที่เขามีเพื่อช่วยวิญญาณให้หาความสงบสุขและยุติความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในปราสาท หลังจากความสำเร็จในการสื่อสารและทำพิธีกรรม ฮิโรชิรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปราสาท วิญญาณของนักรบและผู้หญิงที่สวมชุดกิโมโนโบราณที่เคยวงเวียนอยู่ในปราสาทเริ่มหายไป ความสงบสุขกลับคืนสู่ปราสาทอาโอบะ ผู้ที่มาเยี่ยมชมปราสาทในเวลาต่อมารายงานว่าพวกเขารู้สึกถึงความสงบและความเงียบสงบที่กลับมา เรื่องราวของปราสาทอาโอบะ สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเคารพและเข้าใจในประวัติศาสตร์และความเจ็บปวดของผู้ที่เสียชีวิต การสื่อสารและการช่วยเหลือวิญญาณให้หาความสงบสุขเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการสร้างความสงบและความสมดุลในชีวิต การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้และการค้นหาคำตอบเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย การเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทำให้เราเติบโตและเข้าใจในโลกและจิตวิญญาณในมุมมองที่กว้างขึ้น เรื่องราวของปราสาทอาโอบะยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราให้ความสำคัญกับการรับฟังและเคารพในความเชื่อและประเพณีที่มีมานาน การศึกษาและการเปิดใจต่อสิ่งที่ลึกลับทำให้เรามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเข้าใจในความลึกลับของจักรวาล หวังว่าคุณจะสนุกกับนิทานเรื่องนี้ ถ้าต้องการฟังเรื่องอื่นๆ หรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณที่รับชม ราตรีสวัสดิ์ค่ะ